เราจะมาจัดโปรอีกแล้ว
จัดโปรค่ะ
นะ มาทั้งทีธรรมดาไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้นะคะ
นี่ ตัวนี้เคยจัดไปครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่
อันนั้นมันหมดไปแล้วล็อตนั้น
หมดแล้ว
อันนี้ตัวเดียวกันไหมหรือว่า
ตัวเดียวกันเปล่า หนูเคยจัดตัวนี้ไหมพี่ หนูก็ของมันเยอะหนูก็งง
ผมว่าเคยจัดนะ เคยจัดทีหนึ่ง
เคยไหม
เคยเคยเคยตอนนั้นเหลือเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยเก้าสิบเหมือนกัน
เออเจ็ดร้อยเก้าสิบ
น่าจะใช่ตัวนี้แหละ
ตัวนี้นะอ่านี่เดี๋ยวเราลองเสียงกัน ส่งส่งฟรีใช่ไหมฮะ
ส่งฟรี
คือ เงื่อนไขคือติดตาม อี-Mart
สวัสดีครับโหล
อีมา
ตอนนั้นเราบอกว่าอี-Mart ล้านวิว
เช็คหนึ่งสองทดสอบ
ค่ะ
อ่าตอนนี้มันไม่ใช่ล้านแล้วนะมันสิบล้านแล้ว
<laughs> จริงเหรอ
เอาพูดจริงๆคลิปเดียวมันจะล้านแล้ว
เหรอคะ
มันมีคลิปหนึ่งอ่ะเกือบเก้าแสนแล้วนะ
เหรอคะ โอ
โอ้ถ้าเกิด้วันไหนเดี๋ยวคลิปนั้นครบล้านผมจะมาฉลองเลยนะ
จริงเปล่าคะ
คลิปเดียวล้านวิวตอนตอนนั้นที่เราบอก อี-Mart ล้านวิวอ่ะคือหลายๆคลิป
ค่ะ
สิบยี่สิบคลิปรวมกันหลายๆหมื่นเป็นเป็นอะไรนะเป็นล้านวิว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มันมีคลิปหนึ่งเก้าแสน ที่ดูแล้วไอ้คลิปที่เคยหกเจ็ดแสนอ่ะมันขึ้นไปเจ็ดเจ็ดแสนกว่าแล้ว
จริงเหรอคะ โอ
ใช่อ่ะตรงนี้เรามาทำโปรกันดีกว่า
้
โหลโหลเช็คอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะ
อันนี้อันนี้เจ๊ไม่ได้เสนอนะผมเสนอเลยแต่ก่อนเจ๊จะบอกว่าเอ้ยเรามาทำโปรกันดีกว่าอันนี้ผมมาเอาตัวนี้ทำโปรดีกว่า
สวัสดีครับเช็คหนึ่งสองทดสอบ
ได้ เดี๋ยวหนูนะ เพราะว่าช่วงที่คน
สวัสดีครับโหลเช็ค
ช่วง อันนี้มันตัดสินใจง่ายไง
เช็ค หนึ่งสองทดสอบ
อ่า เอาเครื่องคิดเลขไหมจิ้มก่อนไหมจะเอาเท่าไหร่ดี
ไม่เอาอ่ะ หนูเอาแค่นั้นน่ะ
เอาเท่าไหร่
เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ้ยสิเจ็ดร้อยเก้าสิบนะเอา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 แค่นั้นแหละพร้อมส่ง
พร้อมส่งไหมฮะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งส่งฟรี
พร้อมส่ง ค่ะ
นะ
แต่ถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางขอเพิ่มสามสิบบาทนะพี่ เพราะตัวนี้ไม่เหลืออะไรละจริงๆ
อ่าอ่าโอเค เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะฮะเดี๋ยวเราลองเสียงกันมีไมค์ให้ไหมไม่มี
ตัวนี้ไม่มีไมค์
ไม่มีไมค์นะเป็นลำโพงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะลำโพงปาร์ตี้
ใช่
หิ้วไปมีสายมีอะไรพร้อม
แต่ถ้าเกิดพี่มีไมค์พี่ก็เอามาไมค์มาใส่ได้นะ
ยังมีหลายตัวเอาเอาเป็นว่าจนกว่าของจะหมดนะ
ใช่ใช่
จนกว่าของจะหมดแล้วก็มาใหม่
ใช่ แล้วก็มาใหม่ มาใหม่
<laughs> นะ ก็คือเท่าไหร่แน่เอาราคาเท่าไหร่ตอนนี้มันแปดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อย อ่ะอ่ะแปดร้อยเก้าสิบจริงๆอันนี้หนูก็มาจัดโปรหน้าร้านอยู่แปดร้อยเก้าสิบไง
อ่า
หนูให้เจ็ดร้อยเก้าสิบอ่ะไหนๆพี่มาเจ็ดร้อยเก้าสิบส่งฟรีด้วยนะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบนะ อ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะ
ค่าส่งเป็นร้อยนะพี่
อ่าโอเค
อ่ะเอาออกกัน ปุ้งปุ้งเอาออกก่อน
ออกก่อนนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะเดี๋ยวเราลองฟังเสียงมีไฟมีอะไรครบเลยนะ
มีค่ะ
มีมีแบตไหมฮะ
สวัสดีครับโหลเช็ค
มีค่ะ
มีแบตด้วยนะ
ทดสอบ
มีค่ะ
ก็คือมีอ๋อนี่อันนี้เอาชุดมาให้ดู
ฮัลโหล
นี่ไ
มีอะแด
โหล
งนี่คืออะแดป
ปเตอร์
ฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองทดสอบ
เตอร์ คู่มือ
อ่า
สวัสดีครับ
สาย
สายคล้อง
อ่าโอเค นะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลย ต้องบอกโค้ดนะ บอกโค้ดว่าไปติดตามช่อง E-Mart
ค่ะ
อ่าหรือไม่ก็ดูจากช่อง dadmom
ได้
หรือไม่ก็ E-Mart ล้านวิวสามโค้ดเลยอันนี้ให้สามโค้ดเลย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับโหลเช็ค
อี-Mart สิบล้านวิวเลยดีกว่า
<laughs>
โอ้นี่จะเป็นแบบนี้
อ่า อันเนี้ยดีอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับ
นี่มันตั้งอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ทดสอบ
แล้วแต่เราค่ะ
อ๋อตั้งได้ด้วย
แต่อันเนี้ยมันดีอย่างตรงเนี้ยพี่ อันนี้มีไฟใช่ไหมคะ ปิดไฟ
อ๋อปิดไฟได้ด้วย
อ่า เปิดไฟ เอาเพลงเท่าไหร่ เอาเพลงที่ห้า
โอ้เลือกได้เลย
เออไม่ต้องมานั่งไล่ไง
ไม่ต้องมานั่งไล่
ใช่ เอาเพลงที่เจ็ด ไอ้นี่หนูกดหนูกด record เอาไหม
ฮะ
มีอัดเสียงด้วย
เรียบร้อยแล้ว ทับผมไปแล้วมั้ง
ไม่ไม่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
<laughs> ฮะ
มันจะเข้าโฟลเดอร์อื่น
มันเข้าโฟลเดอร์อื่น แม่นึกว่าทับเพลงผมไปแล้ว
อ่ะ เอาเพลงที่สาม
อ่า มันมีอัดได้ด้วยเมื่อกี้
มี
เมื่อกี้ที่กดอัดไป
ใช่ เนี่ย อ่ะลองเดี๋ยวลองฟังเพลงดูหนูเดี๋ยวหนูอัดอัดอธิบายอีกทีหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวฟังเพลงนะ โอ้โหนี่เด็ดนะ
เสียงโอเคนะพี่คะ
ยกโชว์เลยดีกว่า ตอนนี้มีลูกค้าเดี๋ยว ลองลองคุยกับลูกค้าก่อนเลยนะผมจะรีวิวตัวนี้ไปก่อนเลย
ได้ค่ะ นี่พี่ลองอย่าลืมนะมีสายสะพายให้ด้วยนะ
มีสายสะพายครับอันนี้ผมใช้มือถือนะ เดินร่อนเลยนะ เนี่ยเราก็จะเดินได้นะเดิน เดินฟังเพลงนะ นี่เขาเตรียมของส่งลูกค้าเพียบเลยนะเนี่ยเขาจะแปะอย่างนี้นะฮะส่งลูกค้า ดูนะฮะนี่ปรับโทน ปรับอะไรบ้างอ่ะ อ๋อมีปุ่มดูโทน ว้าวนี่นะฮะ
มันเป็นเสียงแหลมมากกว่าธรรมดาแต่ตอนนี้มันพัฒนาขึ้นเป็นเสียง สองนิ้วไปไหนล่ะ อ้วน ตรงนู้นค่ะ อธิบายต่อนะ พี่อธิบายต่ออีก เสียงได้ไหมคะพี่ขา
อ๋อเรียบร้อยฮะโอ้โหเสียง
ในราคาแค่เนี้ยในราคาเท่านี้
ไม่ถึงพันนะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี
ส่งฟรีนะฮะถ้าส่งไปทางขอสามสิบบาทเอง
สามสิบบาท
นี่นะฮะ ลูกค้าเยอะนะฮะเมื่อกี้ไปทางนู้น นะเรียบร้อย
ก็ ยังคงตัว สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ เหมือนเดิม
อ่านะ
เพราะเขาดูจากคลิปของพี่มา
เหรอฮะ
ตอนที่เราปิดโควิดอ่ะ
เหรอโอ้โห
อ่าอ่าดอกสิบสองนิ้วแล้วไว้สิบห้านิ้วอ่ะตอนนั้นแหละ
เหรอ แต่แต่คนเขาไม่ค่อยรู้จักผมเนาะ <laughs> เขารู้จักแต่เจ๊อ่ะ
<laughs> เพราะว่าพี่ไม่เห็นหน้าพี่ไง
ใช่เห็นเห็นแต่มือเขาส่วนใหญ่เขาจำผมได้เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
มีคนเดียว <laughs> มาจำอะไรจำมือไม่จำหน้าเนาะแต่ผมไม่เห็นหน้าอยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับ
ส่วนตัวนี้นะคะ
อ่ะ
เนี่ยจุดเด่นของมันนะ
ฮะ
พี่โหน่งในราคาเท่านี้ มันเลือกเพลงได้เลยว่าจะเอาเพลงห้าสิบ จะเอาเพลงสามสิบ
อืม
จะเอาเพลงเท่าไหร่กดได้เลย
กดได้เลย
นะคะแล้วก็มีช่องหูฟังช่องหูฟังนี่คือ
ฟัง
line out นะพี่
อ่า
เอา line out เข้าสู่ line in อีกตัวได้
เข้าสู่ line in อีกตัวได้
ซึ่งตัวเล็กๆอย่างเงี้ยไม่มีตัวไหนที่มี line out อย่างนี้นะพี่อ่า
ใช่ใช่โอ้โห
แล้วก็ line in
line in เข้าได้อีก
แล้วก็การ์ด
การ์ดบลูทูธได้ด้วยตัวนี้
บลูทูธได้ แล้วก็อัดเสียงอัดเสียงลงแฟลชไดรฟ์ได้ด้วย
อ่า
นะคะ
นี่มีช่องเสียบ
กีตาร์ด้วยเนี่ยกีตาร์ด้วยแล้วก็
กีตาร์ด้วย โอ้ย
line in อีกเอ้ยไมค์อีก
เป็นแอมเป็นแอมกีตาร์ได้เลยนะเนี่ย
ได้
อืม
คือราคาเนี้ยและที่สำคัญมันไม่ใช่ตู้พลาสติกมันเป็นตู้ไม้
เอาตู้ไม้เหรอ
ตู้ไม้
โอ้อ่าใช่ด้วยเนี่ย
หนูบอกเลยว่าตัวนี้โคตรดี
เมื่อกี้ดูเผินๆนึกว่าพลาสติกนะมันห่อเฉยๆอืม
ใช่ ไม้เป็นไม้ค่ะ ถึงเป็นดอกเล็กแต่เสียงดี
ฮะ
มันไม่ใช่ดอกกระป๋องกระแป๋ง
อืม
อ่า แล้วก็
โอ้แค่ตู้ไม้ก็เกินคาดแล้ว
ใช่ ในราคาเนี้ยแล้วพี่อยากได้ไมค์ก็หาเอาไมค์ที่บ้านเรามาเสียบเลยกีตาร์มาเสียบเลยอะแดปเตอร์แล้วก็มี
เสียงดีนะฮะคมชัดเลย
เนี่ย มีสายสะพายเราจะสะพายเป็นไปสวนไปเที่ยวไหนได้
นักนักดนตรีนักดนตรีนี้ทำเป็นทำเป็นแอมกีตาร์ได้เลยเนาะ
อะแดปเตอร์ ได้
แล้วก็แกะเพลงได้เลยนะเปิด้เปิดดู
ได
ด้วยแกะด้วย
Line in ใช่ ซึ่งพี่ลองมันถูกมากนะ แล้ววัสดุแข็งแรงอะพี่ดูเด็อ๋ออ๋ออ๋ออีกอันหนึ่ง เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม
อ๋อมี เอฟ เอ็ม ด้วยอ๋อเสาอากาศซ่อนอยู่นี่
เอฟ เอ็ม นะ แล้วก็ตรงนี้พี่นอง อ่า คนอยากรู้มากๆ คือ อันนี้การ์ดใช่ไหม อันนี้ line out อันนี้
ฮะ อ่าฮะ
line in โหมดโหมดโหมด เอฟ เอ็ม
เอฟ เอ็ม
บลูทูธ
อ่าฮะ อันนี้เป็นโหมดนะ
ค่ะ แล้วก็ไอ้ no เนี่ย ต่อไลน์ได้เลย
No คือต่อไลน์อ๋อ
ต่อ ต่อสายได้เลย
ต่อสายได้เลย
ใช่ สายเนี้ยสายเนี้ย
อ๋อมีสายแถมให้ด้วยอ๋อนี่นะฮะ
อ่าสายต่อคอมได้เลย เข้าคอมได้
ฮะ เข้าคอมได้คือจากคอมมาใส่ตัวนี้เป็นลำโพงคอมได้อีก
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้โห
เจ็ดร้อยเก้าสิบโคตรถูกพี่หนูพูดคำเดียวเจ็ดร้อยเก้าสิบโคตรถูก
เจ็ดร้อยเก้าสิบ ลำโพงคอมก็จะพันอยู่แล้ว <laughs> โอเคเลยนะฮะ
ใช่ ได้ไมค์ด้วย พี่หนูว่า
อันนี้มีแบบในตัวใช่ไหมเนี่ยเราไม่ได้เสียบ
มีแบบในตัว
เราไม่ได้เสียบเลย
ไม่ได้เสียบ
แต่ถ้าแบตหมดเสียบอะแดปเตอร์ได้ด้วย
ใช่ค่ะตัวนี้หนูก็คาดว่านะ
โอเค
สามสี่ห้า
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ชัด แบตที่จะใช้ได้ สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าหรือสามชั่วโมง สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง แล้วแต่เราเปิด
อ๋อโอเค
นะคะอาจจะเกินกว่านั้น
ฮะ ผมนึกว่าสามร้อยสี่สิบห้าชั่วโมง
ไม่ สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงได้หมด อันนั้น เอฟ เอ็ม อันนั้น เอฟ เอ็มเดี๋ยวจะโปรให้อีก
อ๋อ นึกนึกว่าเสียงตามสาย
เอฟ เอ็ม
<laughs>
ใครชอบ เอฟ เอ็มพี่โหน่งอย่าลืมนะ
ตกใจ
พี่โหน่งเนี่ยลูกค้าต่างจังหวัดเยอะชอบ เอฟ เอ็ม มากอ่า
ใช่ใช่ เนี่ยตัวนี้ก็รับ เอฟ เอ็ม ได้ด้วยนะ
ได้แต่ตัวนู้น เอฟ เอ็ม ดีกว่า
ตัวนู้น เอฟ เอ็ม ดีกว่า
ใช่
ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยโปรโมชั่นอ่ะยังมีอยู่เรื่อยนะ เอฟ เอ็ม ตัวนั้นตอนนั้น
หนูพยายามไปหามามันไม่พอขาย
ไม่พอขายใช่ไหม
ไม่พอ
ชัดมากเลยนะ
ชัด หนูพยายามไปหามา
คือตอนนั้นที่เราถ่ายไปนี้โห
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่หนูพยายามไปหามาอยู่
นะพยายามนะ
พยายามอยู่
เอาอีกสักพันตัวนะ
ไม่
<laughs> คนเขาถือไปทุ่งนาเนี่ยเขาชอบมาก
ใช่ แล้วมันร้องคาราโอเกะได้
ใช่
อ่า
โอเค
ส่วนตัวนี้ก็แต่ตัวนี้เสียงดีกว่าถ้าเกิดเป็นเสียงเพลง
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดหาตัวนู้นไม่ได้เอาตัวนี้ไปก่อนเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเอง
ใช่ พูดถูกนะคะ
นะ
ได้ทุกอย่างเลยพี่
ฮะ
แข็งแรง
อ่าโอเค
ได้หมด
นะเดี๋ยว ดูช่อง E-Mart นะบอกว่ามาจาก E-Mart หรือ
ค่ะ
dadmom นะ
ค่ะ
แล้วก็พูดซะขอขอนิดนึงว่า E-Mart สิบล้านวิว
โอ้โห
นะ
อีมาสิบล้านวิวเขาบอกใครบอกก็ต้องต้องรับ
E-Mart สิบล้านวิว นะ
แล้วก็ อ่า
อ่าโอเคนี่นะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะฮะ
ได้ค่ะ
มีลูกค้าใหม่แล้วมาเอาเชิญเลยครับเดี๋ยวลูกค้าเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าดุจริงฮะเยอะจริงฮะ